เด็กหญิงตัวเล็กยืนขอเพียงเศษข้าวแต่ไม่กี่นาทีต่อมาชีวิตของผู้คนรอบตัวเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเรื่องราวอบอุ่นหัวใจของความเมตตาความกตัญญูและปาฏิหาริย์จากการช่วยเหลือใครสักคนจะทำให้คุณน้ำตาไหล และเชื่อว่าความดีจะส่งผลกลับมาเสมอ ฝนตกปรอยๆในตอนเย็นที่ตลาดเล็กๆของชุมชนน้องเมย์เดินเท้าเปล่าบนถนนโคลนเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดรุ่งริ่งและเปียกโชกไปด้วยน้ำฝน เธอกำลังหิวจนท้องร้องโครกครากแต่ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวทุกสายตาที่เดินผ่านเธอเหมือนมองผ่านและไม่สนใจ น้องเมย์เดินไปหน้าร้านขายข้าวต้มเล็กๆร้านนั้นเป็นร้านเก่าแก่เจ้าของร้านยิ้มกับลูกค้าอย่างใจดีเสมอแต่วันนี้น้องเมย์ไม่กล้าพูดไม่กล้าเข้าไปในร้านเธอเพียงยืนอยู่ตรงหน้าร้านมองเข้าไปด้วยความหวังเล็กๆความหวังที่แผ่วเบาเหมือนแสงไฟในฝนพรำเธอหายใจลึกๆและรวบรวมความกล้าแล้วก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะเก้าอี้ไม้เก่าเธอยื่นมือเล็กๆขึ้นและพูดเสียงสั่นขอเศษข้าวได้ไหมคะหนูหิวมากเจ้าของร้านคุณสมชายหยุดมือที่กำลังเช็ดโต๊ะเขามองเด็กหญิงตัวเล็กๆที่เปียกปอนด้วยสายฝน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเห็นใจและความสงสาร ลูกค้าในร้านก็เงียบพวกเขาเริ่มสังเกตสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นน้องเมย์ก้มหน้ารู้สึกอายแต่ก็ไม่อาจห้ามความหิวของตัวเองได้คุณสมชายเดินเข้าไปใกล้เธอหยิบถ้วยข้าวต้มเล็กๆที่เหลืออยู่บนโต๊ะและวางมันตรงหน้าเธออย่างเบามือกินเถอะนะลูกเดี๋ยวก็หายหิวน้ำตาของน้องเมย์เริ่มคลอเบาเธอก้มลงคุกเข่ากินข้าวด้วยความขอบคุณทุกคำข้าวในมือเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นคุณสมชายยืนมองอย่างใจหายและยิ้มเบาๆวันนี้ร้านข้าวต้มของเขากลายเป็นสถานที่มหัศจรรย์สำหรับน้องเมย์หลังจากกินข้าวต้มจนท้องอิ่มน้องเมย์ลุกขึ้นยืนเธอชื่นชมความอบอุ่นที่ได้รับจากคนแปลกหน้าน้ำตายังคลอเบ้าแต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวังคุณสมชายยิ้มให้เธอและถามว่าหนูชื่ออะไรจ๊ะน้องเมย์ตอบด้วยเสียงสั่นว่าหนูชื่อเมย์ค่ะเขาเอื้อมมือจับไหล่เล็กๆของเธอเบาๆเมย์จ๋าพรุ่งนี้กลับมากินข้าวด้วยกันนะน้องเมย์พยักหน้ายิ้มออกมาอย่างเขินๆความรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างเล็กๆส่องเข้ามาในชีวิตของเธอเมย์สัญญากับตัวเองว่าเธอจะไม่ลืมความกรุณานี้และจะพยายามสู้ต่อไปแม้ชีวิตจะยากลำบากวันนี้เธอรู้สึกว่ามีใครสักคนคอยเป็นที่พึ่งวันต่อมาน้องเมย์กลับมาที่ร้านแต่เช้าฝนหยุดแล้วแต่พื้นถนนยังเปียกชุ่มคุณสมชายเตรียมข้าวต้มให้เธอเหมือนเดิมเธอเข้ามานั่งตรงโต๊ะไม้ตัวเดิมและพูดอย่างอายๆวันนี้หนูเอาเงินมาจากงานเล็กๆที่เก็บขวดค่ะคุณสมชายส่ายหน้าเบาๆไม่เป็นไรลูกไม่ต้องจ่ายแค่กินให้อิ่มก็พอแล้วเมย์รู้สึกประทับใจและเต็มไปด้วยความอบอุ่นวันนี้เธอไม่ใช่เด็กหญิงตัวเล็กหิวโหยอีกต่อไปๆ เพราะมีใครสักคนมองเห็นความยากลำบากของเธอ และพร้อมจะช่วยให้ชีวิตเธอดีขึ้น หัวใจของเมย์เริ่มเต้นแรงด้วยความหวังใหม่ แสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่างลงบนโต๊ะไม้เก่า หลังจากนั้นเมย์เริ่มมาที่ร้านทุกวัน เธอกินข้าวต้มอร่อยๆ และพูดคุยกับคุณสมชาย ทุกครั้งที่เมย์หัวเราะคุณสมชายก็อดยิ้มไม่ได้ เขาเริ่มมองเห็นความกล้าของเด็กหญิงตัวเล็ก ที่แม้ยากจนแต่ไม่เคยยอมแพ้ บางครั้งเขาให้เธอช่วยงานเล็กๆในร้าน เช่นเช็ดโต๊ะหรือจัดจานข้าว เมย์ทำงานอย่างตั้งใจและขยัน ลูกค้าบางคนเห็นก็ยิ้มชมเธอ เมย์เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และมีใครสักคนเชื่อใจและยอมรับเธอ ความรู้สึกนี้ทำให้เธอกล้าเผชิญโลกภายนอกมากขึ้น วันหนึ่งคุณสมชายพาเมย์ไปซื้อชุดนักเรียนใหม่ เธอตื่นเต้นมากจนเกือบร้องไห้ หนูมีชุดใหม่แล้ว หนูไม่ต้องใส่เสื้อผ้าเก่าขาดขาดอีกแล้ว เขาพูดพร้อมยิ้มและมองดูความสุขของเธอ เมย์กอดเขาแน่นน้ำตาไหลออกมา ขอบคุณค่ะพี่สมชายหนูจะตั้งใจเรียนค่ะ คุณสมชายลูบหัวเธอเบาๆ สัญญากับพี่นะต้องตั้งใจเรียนและดูแลตัวเองให้ดี เมย์พยักหน้าอย่างมุ่งมั่น หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความหวังว่าอนาคตของเธอจะเปลี่ยนแปลง นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่สำหรับเมย์ เมย์เริ่มตั้งใจเรียนมากขึ้นในโรงเรียน เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าเธอยิ้มบ่อยขึ้น และพูดคุยกับครูด้วยความมั่นใจ เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและสำคัญ ทุกเช้าที่ออกจากบ้านเธอคิดถึงร้านข้าวต้ม และคุณสมชายที่ช่วยให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม บางครั้งเธอช่วยแม่ซื้อของเล็กๆกลับมาที่บ้าน โดยใช้เงินที่ประหยัดจากการช่วยงานเล็กๆ ครอบครัวของเธอเริ่มเห็นความพยายามของเมย์ และค่อยๆให้กำลังใจเธอมากขึ้น ทุกย่างก้าวในชีวิตของเมย์มีความหวังและความรักเติมเต็ม เธอไม่เคยลืมวันที่เริ่มต้นด้วยข้าวเล็กๆ เมย์เริ่มช่วยงานร้านข้าวต้มหลังเลิกเรียน เธอจัดโต๊ะเช็ดพื้นและช่วยเสิร์ฟลูกค้า ทุกวันเธอทำด้วยความตั้งใจและยิ้มเสมอ ลูกค้าหลายคนชมว่าเด็กคนนี้น่ารักและขยันมาก คุณสมชายมองเธอด้วยความภาคภูมิใจ เขาเห็นว่าการช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยเปลี่ยนชีวิตเด็กได้จริง เมย์รู้สึกมีความหมายเธออยากทำงานหนักเพื่อช่วยครอบครัว แม่ของเธอเห็นความพยายามก็เริ่มมีรอยยิ้มบนใบหน้า ชีวิตในบ้านเริ่มเต็มไปด้วยความหวัง และเสียงหัวเราะเล็กๆกลับคืนมา เมย์สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ทุกวันคือบทเรียนใหม่ และโอกาสในการเติบโต คุณสมชายเริ่มสอนเมย์เรื่องการบริหารร้านเล็กๆ เธอสนใจและถามคำถามไม่หยุด เขาสอนให้เธอรู้จักการคำนวณการบริการลูกค้า และความซื่อสัตย์ในการทำงาน เมย์ฟังด้วยความตื่นเต้นและจดจำทุกคำ เธอฝึกทำงานจริงๆบนเคาน์เตอร์ร้าน บางครั้งเธอทำผิดแต่คุณสมชายก็ไม่ดุ เขาพูดอย่างใจเย็นว่าผิดได้แต่ต้องเรียนรู้จากความผิด เมย์เรียนรู้เร็วและกลายเป็นผู้ช่วยที่ดี ลูกค้าที่มาใหม่ก็เริ่มจำเธอได้ บางคนเรียกเธอว่าเด็กหญิงใจดี หัวใจของเมย์เต็มไปด้วยความภูมิใจและความสุข ความฝันเล็กๆของเธอเริ่มเกิดขึ้น วันหนึ่งเมย์ได้รับทุนการศึกษาจากครูใหญ่โรงเรียน เพราะผลงานดีและความขยันในการเรียน เธอร้องไห้ด้วยความดีใจและขอบคุณครู แม่ของเธอก็ซาบซึ้งใจน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมา คุณสมชายยิ้มและบอกว่านี่แหละผลของความพยายาม เมย์รู้สึกว่าโลกใบนี้อบอุ่นขึ้นมาก ไม่ใช่เพราะเงินแต่เพราะความเมตตาและการสนับสนุน เธอเริ่มวางแผนอนาคตเพื่อช่วยครอบครัว และอยากให้ร้านข้าวต้มของคุณสมชายเจริญรุ่งเรือง หัวใจของเธอเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นเธอพร้อมจะเรียนและทำงานหนัก ความฝันของเด็กหญิงตัวเล็กกำลังเริ่มมีรูปเป็นจริง เธอรู้สึกว่าชีวิตนี้มีค่าและมีความหมาย เมย์เริ่มมีเพื่อนใหม่ที่โรงเรียน พวกเขาชมว่าเธอยิ้มแย้มและเป็นมิตร เธอเล่าเรื่องร้านข้าวต้มและคุณสมชายให้เพื่อนฟัง เพื่อนๆช่วยสนับสนุนและให้กำลังใจ เมย์รู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ทุกวันเธอเดินไปโรงเรียนด้วยความมั่นใจ และกลับบ้านด้วยหัวใจที่อบอุ่น แม่ของเธอภูมิใจที่ลูกสาวเติบโตอย่างเข้มแข็ง เธอเริ่มฝึกเขียนบันทึกความฝันในสมุดเล็กๆ ทุกข้อความเต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ เมย์รู้ว่าชีวิตเธอเปลี่ยนไปแล้ว และสิ่งที่คุณสมชายทำให้เธอจะติดตัวเธอไปตลอดชีวิต ช่วงวันหยุดเมย์ช่วยทำอาหารแจกเพื่อนบ้าน เธอเรียนรู้การแบ่งปัน และการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน คุณสมชายสอนเธอว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การให้ เธอทำอาหารอย่างตั้งใจ และมีรอยยิ้มบนใบหน้า เพื่อนบ้านชมว่าเธอเป็นเด็กน่ารักและมีน้ำใจ เมย์รู้สึกดีใจที่สามารถช่วยคนอื่นได้ หัวใจของเธออบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก ความสุขเล็กๆเหล่านี้ทำให้ชีวิตเธอมีความหมาย เมย์คิดว่าอนาคตจะเต็มไปด้วยเรื่องดีๆ ทุกความพยายามและความช่วยเหลือที่ได้รับเป็นแรงผลักดัน เธออยากเติบโตและช่วยเหลือคนอื่นต่อไป วันนี้เมย์เรียนรู้ว่าความเมตตาสามารถเปลี่ยนโลกได้ คุณสมชายเริ่มสอนเมย์ทำขนมและน้ำหวาน เมย์สนุกกับการผสมแป้งน้ำตาลและปรุงรส ลูกค้าบางคนเข้ามาชิมแล้วชมว่าอร่อย เมย์ยิ้มแก้มปริและภูมิใจในความสามารถของตัวเอง คุณสมชายบอกว่าวันหนึ่งลูกจะเปิดร้านตัวเองได้แน่นอน เมย์ฝันถึงร้านขนมเล็กๆของตัวเอง ทุกครั้งที่เธอทำงานเธอรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย แม่ของเธอเริ่มช่วยงานเล็กๆด้วย ความอบอุ่นในครอบครัวกลับมาอีกครั้ง เมย์รู้สึกขอบคุณทุกคนรอบตัว และตั้งใจว่าจะไม่ทำให้ใครผิดหวัง เธอพร้อมที่จะเติบโตและเผชิญโลกกว้าง เวลาผ่านไปเมย์เรียนเก่งขึ้นทุกวัน คุณสมชายยังคงให้คำปรึกษาและกำลังใจ เด็กหญิงตัวเล็กเริ่มกล้าแสดงความคิด และพูดกับลูกค้าอย่างสุภาพและมั่นใจ ร้านข้าวต้มเริ่มมีลูกค้าเพิ่มขึ้น พวกเขาชื่นชมความตั้งใจและรอยยิ้มของเมย์ แม่ของเธอภูมิใจและสนับสนุนเธอเต็มที่ เมย์เริ่มช่วยน้องๆในชุมชนทำการบ้าน และสอนเพื่อนที่อ่อนกว่าเล็กๆ เธอรู้สึกว่าตัวเองมีบทบาทสำคัญ ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงเพราะความเมตตา และเธอสัญญาว่าจะสืบทอดความใจดีนั้นต่อไป เมย์เริ่มสนใจเรื่องการเงินและการเก็บออม คุณสมชายสอนให้เธอรู้จักการแบ่งเงิน ทั้งเก็บออมและใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด เธอจดบันทึกทุกบาททุกสตางค์อย่างตั้งใจ เมื่อเวลาผ่านไปเมย์เริ่มสามารถซื้อหนังสือเรียนเอง และช่วยแม่ซื้อของใช้ในบ้าน แม่ของเธอภูมิใจและน้ำตาคลอเบ้า เมย์รู้สึกว่าความพยายามของเธอคุ้มค่า ทุกคำสอนของคุณสมชายเธอจำไว้ในใจ และตั้งใจใช้ชีวิตอย่างมีค่า ชีวิตของเด็กหญิงยากจนเริ่มมีความมั่นคง หัวใจของเมย์อบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง โรงเรียนจัดกิจกรรมแข่งขันทำขนม เมย์ตัดสินใจเข้าร่วมเพื่อทดสอบฝีมือ คุณสมชายช่วยเธอฝึกซ้อมทุกวัน เมย์ทำงานด้วยความขยันและความมุ่งมั่น ผลการแข่งขันออกมาเมย์ได้รับรางวัลชมเชย เธอดีใจและกอดคุณสมชายด้วยความซาบซึ้ง ลูกค้าบางคนที่เคยมากินร้านข้าวต้มก็มาชมเธอด้วยรอยยิ้ม เมย์รู้สึกว่าตัวเองมีค่าและสามารถทำอะไรได้มากกว่าเดิม ความฝันเล็กๆของเธอเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ทุกความพยายามในอดีตไม่สูญเปล่า เธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ลืมคนที่ช่วยเธอ และจะทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นทุกวัน วันหยุดเมย์ชวนเพื่อนๆมาที่ร้านข้าวต้ม พวกเขาช่วยกันจัดโต๊ะทำความสะอาด และทำขนมขาย คุณสมชายเห็นความตั้งใจของพวกเด็กๆยิ้มเบาๆ เมย์รู้สึกภูมิใจที่ได้แบ่งปันความสุขนี้ เธอคิดว่าการให้และช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ ลูกค้าหลายคนชมว่าเด็กๆทำงานอย่างขยันและน่ารัก เมย์มองไปที่คุณสมชายด้วยสายตาขอบคุณ ทุกวันที่ผ่านไปร้านข้าวต้มเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ชีวิตของเด็กหญิงตัวเล็กเริ่มเต็มไปด้วยสีสัน ความอบอุ่นจากความช่วยเหลือทำให้เธอกล้าเผชิญโลก เมย์เรียนรู้ว่าการแบ่งปันสามารถสร้างความสุขได้ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักและความหวัง คุณสมชายเริ่มสอนเมย์เรื่องการบริหารธุรกิจเล็กๆ เธอสนใจและจดจำคำสอนทุกคำ เขาสอนเรื่องการจัดการเงินการซื้อวัตถุดิบและการบริการลูกค้า เมย์ฟังด้วยความตื่นเต้นและทำตามอย่างตั้งใจ ทุกครั้งที่ทำงานผิดพลาดคุณสมชายก็ไม่โกรธ เขาพูดว่าผิดได้แต่ต้องเรียนรู้จากความผิด เมย์เรียนรู้เร็วและสามารถช่วยงานร้านได้เต็มที่ ลูกค้าสังเกตเห็นว่าเธอยิ้มและบริการด้วยความตั้งใจ ทุกคนประทับใจในความขยันและความใจดีของเธอ เมย์รู้สึกภูมิใจในตัวเองและมีแรงผลักดัน เธอตั้งใจว่าอนาคตจะเปิดร้านขนมเล็กๆของตัวเอง ทุกคำสอนของคุณสมชายเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเข้าเรียนชั้นมัธยมเมย์เริ่มตั้งใจเรียนหนัก เธอมีผลการเรียนดีขึ้นทุกวิชา ครูชมเธอในความตั้งใจและความขยัน เพื่อนๆเริ่มสนิทกับเมย์มากขึ้น พวกเขาเห็นว่าเธอเป็นคนอบอุ่นและใจดี เมย์มักช่วยเพื่อนทำการบ้านและเตรียมโครงงาน ความสัมพันธ์ในโรงเรียนดีขึ้น และเต็มไปด้วยมิตรภาพ ทุกครั้งที่กลับบ้านเมย์จะเล่าเรื่องราวให้คุณสมชายฟัง เขาภูมิใจและให้กำลังใจเธอเสมอ เมย์รู้ว่าตัวเองโชคดีที่เจอคนใจดี และเธอสัญญาว่าจะไม่ลืมความเมตตาที่ได้รับ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง วันหนึ่งเมย์ตัดสินใจเก็บเงินเพื่อซื้อของขวัญให้คุณสมชาย เธอทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนและออมเงินทุกบาท คุณสมชายสังเกตเห็นความตั้งใจของเธอและยิ้มเบาๆ เมย์รู้สึกตื่นเต้นที่จะมอบของขวัญให้ วันสุดสัปดาห์เธอเข้าไปในร้านถือกล่องเล็กๆ และยื่นให้คุณสมชายด้วยรอยยิ้มและตื่นเต้น คุณสมชายเปิดกล่องและเห็นของขวัญ น้ำตาไหลออกมาเพราะความซาบซึ้งใจ เขากอดเมย์แน่นและบอกว่าพี่ภูมิใจในตัวลูกมาก เมย์ยิ้มอย่างมีความสุขที่สุดในชีวิต วันนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หัวใจของเด็กหญิงเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรัก เมย์เริ่มวางแผนอนาคตอย่างจริงจัง เธออยากเรียนต่อด้านการบริหารธุรกิจ คุณสมชายสนับสนุนและให้คำแนะนำเสมอ เขาบอกว่าอนาคตของลูกขึ้นอยู่กับความตั้งใจของลูกเอง เมย์เรียนหนักทุกวันทำงานพิเศษที่ร้านข้าวต้มด้วย เธอรู้ว่าการฝึกฝนและความอดทนสำคัญที่สุด เพื่อนๆเริ่มชมว่าเมย์เปลี่ยนไปมาก จากเด็กหญิงตัวเล็กๆหิวโหยกลายเป็นคนขยันและมั่นใจ แม่ของเมย์ภูมิใจและน้ำตาไหลออกมา ทุกครั้งที่เธอทำงานหรือเรียนเมย์คิดถึงคุณสมชายเสมอ เขาคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น ความฝันเล็กๆของเธอกำลังกลายเป็นความจริง ช่วงปิดเทอมเมย์เริ่มช่วยคุณสมชายปรับปรุงร้าน เธอวาดเมนูใหม่จัดโต๊ะให้เรียบร้อย ลูกค้าเข้ามาแล้วชมว่าร้านดูอบอุ่นและสะอาดขึ้นมาก เมย์ยิ้มและรู้สึกภูมิใจในความสามารถของตัวเอง เธอคิดว่าตัวเองสามารถช่วยร้านได้จริงๆ คุณสมชายยิ้มอย่างภาคภูมิใจและให้กำลังใจ ทุกวันเธอเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในการทำอาหาร และพัฒนาฝีมือการทำขนมอย่างต่อเนื่อง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง เพื่อนบ้านบางคนก็เข้ามาช่วยแบ่งงาน บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เมย์รู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นมากในทุกด้าน ปีต่อมาเมย์สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้สำเร็จ เธอเลือกเรียนด้านการจัดการธุรกิจขนาดเล็ก คุณสมชายและแม่ของเธอดีใจมาก พวกเขาภูมิใจในความพยายามและความตั้งใจของเมย์ เธอเข้าห้องเรียนด้วยความมั่นใจ และเริ่มทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ทุกครั้งที่เหนื่อยหรือท้อเมย์นึกถึงวันที่หิวโหย และรอยยิ้มของคุณสมชายที่ช่วยชีวิตเธอ มันทำให้เธอสู้และไม่ยอมแพ้ ชีวิตของเมย์เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน เธอตั้งใจว่าจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อวันหนึ่งจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นเหมือนที่เธอได้รับ เมย์เริ่มฝึกงานในร้านอาหารใหญ่ของเมือง เธอได้เรียนรู้การจัดการพนักงานและวัตถุดิบ เพื่อนร่วมงานชื่นชมในความขยันและความมีน้ำใจของเธอ ทุกวันเมย์กลับมาที่ร้านข้าวต้มเพื่อช่วยคุณสมชาย เขายิ้มและบอกว่าลูกเก่งขึ้นทุกวัน เมย์รู้สึกอบอุ่น และเต็มไปด้วยความสุข เธอจดจำทุกคำสอนและทุกช่วงเวลาที่ร้านข้าวต้ม ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ทุกความลำบากในอดีตทำให้เธอแข็งแกร่ง เธอรู้สึกขอบคุณทุกคนที่เคยช่วยเหลือเธอ และตั้งใจว่าจะตอบแทนความเมตตาเหล่านั้น หัวใจของเมย์เต็มไปด้วยความรักและความกตัญญู คุณสมชายเริ่มสอนเมย์เรื่องการลงทุนเล็กๆ เธอสนใจและทำตามอย่างตั้งใจ เมย์เก็บเงินส่วนหนึ่งเพื่อเปิดร้านขนมเล็กๆในอนาคต ทุกครั้งที่คิดถึงร้านเธอรู้สึกอบอุ่น เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของเธอ แม่ของเมย์ภูมิใจในความพยายามและความฉลาดของลูก เพื่อนๆของเมย์ก็ยินดีและให้กำลังใจ ทุกวันเธอเรียนรู้และฝึกฝนทักษะใหม่ๆ ความฝันที่เคยเล็กๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เมย์รู้ว่าตัวเองสามารถทำได้ และชีวิตของเธอจะดีขึ้นเพราะความมุ่งมั่น วันนี้หัวใจของเมย์เต็มไปด้วยความสุขและแรงบันดาลใจ ในวันเกิดคุณสมชายเมย์เตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆ เธอทำขนมและตกแต่งร้านอย่างสวยงาม คุณสมชายประหลาดใจและยิ้มอย่างมีความสุข ขอบคุณลูกมากๆนะเมย์ เมย์รู้สึกภูมิใจที่สามารถทำให้คนที่ช่วยเธอมีความสุข เพื่อนๆที่มาร่วมงานต่างยิ้มชมเธอ หัวใจของเมย์อ่อนที่สุดตั้งแต่เกิดมา ทุกความพยายามของเธอได้รับผลตอบแทน และทำให้เธอรู้ว่าการให้ความรักและความเอาใจใส่เป็นสิ่งสำคัญ คุณสมชายกอดเธอเบาๆและบอกว่า ลูกคือความภาคภูมิใจของพี่ที่สุด เมย์น้ำตาไหลด้วยความดีใจและความอบอุ่น วันนี้เป็นวันที่เธอไม่ลืมไปตลอดชีวิต เมย์เริ่มวางแผนร้านขนมเล็กๆของตัวเอง เธอเก็บเงินและวางแผนธุรกิจอย่างละเอียด คุณสมชายช่วยเธอเรื่องเทคนิคการทำขนมและการบริการลูกค้า แม่ของเธอช่วยสนับสนุนและดูแลเรื่องบ้าน เพื่อนๆให้กำลังใจและช่วยในงานเปิดร้าน ทุกอย่างเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น วันเปิดร้านเมย์ตื่นเต้นมากจนเกือบร้องไห้ ลูกค้าเริ่มเข้ามาและชมในฝีมือของเธอ เมย์รู้สึกภูมิใจในตัวเองและคนรอบตัว หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ทุกวันที่ผ่านมาทำให้เธอเรียนรู้คุณค่าของความพยายาม วันนี้ฝันของเธอเริ่มเป็นจริงแล้ว ร้านขนมของเมย์เริ่มมีลูกค้าประจำ หลายคนชื่นชมรสชาติและรอยยิ้มของเธอ เมย์รู้สึกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความเมตตา เพราะเธอได้รับความช่วยเหลือจากคุณสมชายในอดีต ชีวิตของเด็กหญิงตัวเล็กเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกวันเธอเปิดร้านด้วยความตั้งใจและรอยยิ้ม เพื่อนบ้านหลายคนเข้ามาอุดหนุนและสนับสนุน แม่ของเธอภูมิใจและน้ำตาไหลด้วยความสุข เมย์เรียนรู้ว่าการให้และการช่วยเหลือสร้างความสุข เธอจดจำทุกคำสอนของคุณสมชายในใจ ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ และเธอรู้ว่าความดีจะนำมาซึ่งความสุขจริงๆ เมย์เริ่มฝึกสอนเด็กๆในชุมชนเรื่องการทำขนม เธอสอนด้วยรอยยิ้มและความใจดี เด็กๆชื่นชอบและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว คุณสมชายยิ้มและภูมิใจในตัวเธอมาก แม่ของเมย์น้ำตาไหลด้วยความสุข เพราะเห็นลูกสาวเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่น เมย์รู้สึกภูมิใจที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่น เธอเริ่มมีแรงบันดาลใจมากขึ้นทุกวัน ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปจากเด็กยากจนสู่ผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จ ความสุขและความอบอุ่นในชีวิตเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เพื่อนๆในชุมชนต่างชื่นชมและให้กำลังใจ หัวใจของเมย์เต็มไปด้วยความกตัญญูและความรัก ปีต่อมาเมย์จัดกิจกรรมการกุศลที่ร้านขนม เธอเชิญเด็กๆและครอบครัวที่ลำบากมาร่วมงาน คุณสมชายและแม่ของเธอช่วยเตรียมของและอาหาร งานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เมย์รู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถช่วยคนอื่นได้ เด็กๆหลายคนร้องไห้ด้วยความดีใจ คุณสมชายกอดเมย์แน่นและบอกว่า ลูกคือคนใจดีที่สุดที่พี่เคยเจอ เมย์เรียนรู้ว่าความสุขไม่ใช่เพียงแค่เงิน แต่คือการช่วยเหลือและทำให้คนอื่นมีความสุข หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และเธอสัญญาว่าจะไม่ลืมความดีของทุกคน ปีต่อมาเมย์จัดกิจกรรมการกุศลที่ร้านขนม เธอเชิญเด็กๆและครอบครัวที่ลำบากมาร่วมงาน คุณสมชายและแม่ของเธอช่วยเตรียมของและอาหาร งานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เมย์รู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถช่วยคนอื่นได้ เด็กๆหลายคนร้องไห้ด้วยความดีใจ คุณสมชายกอดเมย์แน่นและบอกว่า ลูกคือคนใจดีที่สุดที่พี่เคยเจอ เมย์เรียนรู้ว่าความสุขไม่ใช่เพียงแค่เงินทอง แต่คือการให้และสร้างความสุขให้ผู้อื่น หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และเธอสัญญาว่าจะไม่ลืมความดีของทุกคน เมย์เริ่มวางแผนธุรกิจขนมขนาดใหญ่ เธอเช่าพื้นที่และออกแบบร้านอย่างอบอุ่น ลูกค้าเริ่มเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ และพูดถึงความตั้งใจและรอยยิ้มของเธอ คุณสมชายภูมิใจในความสำเร็จของเด็กหญิงตัวเล็ก แม่ของเมย์ยิ้มและบอกว่าลูกทำได้ดีมาก เพื่อนๆของเมย์มาช่วยงานและให้กำลังใจ ทุกคนร่วมกันทำให้ร้านขนมเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่น เมย์รู้สึกว่าความพยายามทุกวันมีค่า และทุกความช่วยเหลือที่เธอได้รับในอดีต ได้กลับมาในรูปแบบความสุขที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความหวัง วันหนึ่งเมย์ตัดสินใจมอบรางวัลให้คุณสมชาย เพื่อขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เขาเคยทำ เธอทำวิดีโอสั้นบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอ คุณสมชายน้ำตาไหลเมื่อเห็นวิดีโอ ลูกเก่งมากพี่ภูมิใจที่สุด เมย์รู้สึกซาบซึ้งและอบอุ่นในหัวใจ แม่ของเธอร่วมยินดีและกอดเธอแน่น เพื่อนๆหลายคนก็ร้องไห้ด้วยความประทับใจ วันนี้คือวันที่ความฝันและความเมตตาเจอกัน หัวใจของเมย์เต็มไปด้วยความสุขที่สุดในชีวิต เธอเรียนรู้ว่าความดีและความกตัญญูจะอยู่ตลอดไป ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปด้วยความรักและรอยยิ้ม เมย์เริ่มเปิดสาขาร้านขนมใหม่ในชุมชนอื่น เธอจ้างพนักงานที่ลำบากและสอนให้พวกเขาขยัน ทุกคนเต็มไปด้วยความขอบคุณและแรงบันดาลใจ คุณสมชายยิ้มและพูดว่าลูกทำได้ดีเกินคาด แม่ของเธอภูมิใจและน้ำตาไหลด้วยความสุข เพื่อนๆของเมย์มาช่วยจัดงานเปิดสาขาใหม่ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เมย์รู้สึกว่าความพยายามของเธอไม่สูญเปล่า ทุกการให้และความเมตตาจะกลับมาในรูปแบบที่สวยงาม เธอสัญญาว่าจะช่วยเหลือทุกคนต่อไป หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกตัญญู และเธอพร้อมที่จะเผชิญทุกอุปสรรคด้วยรอยยิ้ม ช่วงเวลาที่ผ่านมาเมย์ได้เรียนรู้มากมาย ทั้งเรื่องความอดทนความขยันและความกตัญญู เธอรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพียงเพราะโชค แต่เพราะความพยายามและคนที่ช่วยเหลือเรา คุณสมชายเป็นแรงบันดาลใจและครูคนสำคัญของเธอ แม่ของเธอคือกำลังใจและความอบอุ่น เพื่อนๆสนับสนุนและเป็นครอบครัวอีกด้านหนึ่ง เมย์เรียนรู้ว่าความรักและความเมตตาเปลี่ยนชีวิตได้ ทุกวันคือบทเรียนและโอกาสใหม่ เธอรู้สึกขอบคุณและเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่น ชีวิตของเด็กหญิงตัวเล็กเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และหัวใจของเธออบอุ่นเหมือนร้านข้าวต้มเล็กๆ วันหนึ่งเมย์ได้เข้าประกวดทำขนมในระดับประเทศ เธอทำขนมสูตรพิเศษที่เรียนจากคุณสมชาย คณะกรรมการชื่นชมและให้คะแนนสูงมาก เมย์น้ำตาไหลด้วยความดีใจและซาบซึ้ง แม่ของเธอกอดและพูดว่าลูกเก่งที่สุด คุณสมชายยิ้มและภูมิใจในตัวเธอ เพื่อนๆเฮและถ่ายรูปฉลองความสำเร็จ เมย์รู้สึกว่าความฝันของเธอใกล้ความจริงมากขึ้น ทุกครั้งที่ทำขนมเธอคิดถึงช่วงเวลาในร้านข้าวต้ม และความอบอุ่นที่ได้รับจากทุกคน หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักและแรงบันดาลใจ เธอสัญญาว่าจะช่วยคนอื่นเหมือนที่เคยได้รับ หลังจากประกวดเมย์เริ่มได้รับเชิญไปงานสัมมนา เธอสอนเด็กๆเรื่องการทำขนมและธุรกิจเล็กๆ หลายคนได้รับแรงบันดาลใจและอยากทำตาม คุณสมชายยิ้มและบอกว่าลูกเปลี่ยนชีวิตคนอื่นได้จริงๆ แม่ของเธอภูมิใจในความสำเร็จของลูกสาว เพื่อนๆชื่นชมความมุ่งมั่นและน้ำใจของเธอ ทุกครั้งที่เธอสอน เธอรู้สึกอบอุ่นและมีความสุข ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหวังและแรงผลักดัน ทุกความช่วยเหลือและการสนับสนุนทำให้เธอมั่นใจ เมย์รู้ว่าการให้และความกตัญญูจะนำมาซึ่งความสุข หัวใจของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความรัก และเธอพร้อมที่จะเผชิญโลกกว้างด้วยความมั่นใจ เมย์เปิดร้านขนมใหญ่และเป็นที่รู้จัก ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายและชื่นชมความขยันของเธอ คุณสมชายยิ้มและภูมิใจในความสำเร็จของเด็กหญิงตัวเล็ก แม่ของเธอน้ำตาไหลด้วยความสุข เพื่อนๆร่วมฉลองความสำเร็จด้วยรอยยิ้ม เมย์รู้สึกว่าความฝันของเธอกลายเป็นความจริง ทุกความพยายามและความเมตตาที่ได้รับกลับมาในรูปแบบความสุข เด็กหญิงที่เคยหิวโหยเติบโต เป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นและใจดี ทุกวันที่ผ่านมาเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจ เมย์สัญญาว่าจะสืบทอดความกตัญญูต่อไป หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักและรอยยิ้ม ชีวิตของเธออบอุ่นและสวยงามเหมือนฝัน วันหนึ่งเมย์จัดกิจกรรมสอนทำขนมให้เด็กกำพร้า เธออยากแบ่งปันความรู้และความอบอุ่น เด็กๆมีความสุขและตื่นเต้นมาก คุณสมชายและแม่ของเธอช่วยดูแลกิจกรรม ทุกคนประทับใจในความตั้งใจของเมย์ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม เธอรู้ว่าการให้ความช่วยเหลือคือความสุขแท้จริง เพื่อนๆของเมย์เข้าร่วมช่วยเหลือด้วย ชีวิตของเด็กหญิงตัวเล็กเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ทุกความพยายามไม่สูญเปล่า วันนี้คือวันที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นหัวใจ เมย์มองย้อนกลับไปยังชีวิตในอดีต เด็กหญิงหิวโหยที่เคยยืนขอข้าวเล็กๆ ตอนนี้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นและประสบความสำเร็จ เธอช่วยเหลือผู้คนและตอบแทนความเมตตาที่ได้รับ คุณสมชายยิ้มและพูดว่าลูกคือความภูมิใจของพี่ที่สุด แม่ของเธอปลื้มใจและกอดเธอแน่น เพื่อนๆมาร่วมฉลองความสำเร็จและรอยยิ้ม ทุกความพยายามและความดีของเธอส่งผลให้ชีวิตเปลี่ยน หัวใจของเมย์เต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นและความกตัญญู ทุกคนในชุมชนต่างซาบซึ้งและชื่นชม เรื่องราวชีวิตของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจ และความฝันเล็กๆกลายเป็นความจริงอย่างสวยงาม